สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DSclinic Podcast สาระดีๆเพื่อสุขภาพจากใจหมอถึงใจคุณ คุณกำลังอยู่กับผมนายแพทย์สมพงษ์ โลหะพันธ์ แพทย์ประจำ DSclinic ศูนย์เลเซอร์ผิวหนังและศาสตร์ชะลอวัยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการรีวิวหนังสือเรื่องของสุขภาพเล่มที่ชื่อว่า Healthy Aging เกิดแก่ไม่เจ็บตาย สูงวัยอย่างมีคุณภาพนะครับ โดยดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ แค่นักเขียนก็น่าสนใจแล้วนะครับ ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคุณหมอ แต่ว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับต้นๆของประเทศไทย ทำทำงานประจำอยู่ที่ศูนย์หลักทรัพย์ภัทรและธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ทำไมท่านถึงสนใจและมาเขียนหนังสือด้านสุขภาพนะครับ เพราะว่าในช่วงวัยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ ท่านได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลในแผนกเรื่องของ anti aging นะครับ แล้วพบว่าอายุภายในร่างกายหรืออายุเซลล์เนี่ยแก่กว่าอายุจริงไปมากนะครับ คือท่านไปตรวจตอนอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี แล้วก็พบว่าเซลล์ภายในร่างกายเนี่ยอายุแก่ไปมากกว่า หกสิบ ปีแล้ว ท่านก็เลยสงสัยในเรื่องการศาสตร์ชะลอวัยขึ้นมา ซึ่งคุณหมอก็แนะนำในเรื่องของการปรับพฤติกรรมสุขภาพ การทานอาหารเสริม แล้วก็การแก่การออกอาหาร เรื่องของการออกกำลังกายต่างๆ แล้วก็ท่านก็เลยสงสัย แล้วก็ว่าท่านก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ท่านก็เลยนำข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาวิเคราะห์ตามนิสัยของท่านปกติท่านก็ต้องเอาข้อมูลเรื่องของเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจ แล้วก็ให้บทแนะนำในการว่าซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้หรือทิศทางทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างไร วันนี้ท่านก็เลยสงสัยแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ paper ข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็นำมาเขียนเป็นหนังสือ โดยทำการรวบรวมข้อมูลถึง สี่ ปีนะครับ ตามของของนิสัยนักเศรษฐศาสตร์ ท่าน แล้วก็ท่านก็เปรียบเทียบความน่าเชื่อถือนะครับ ก็เลยยอมรับบทความที่น่าเชื่อถือก็คือมีเรื่องของการตีพิมพ์ในวารสารที่น่าเชื่อถือ หรือมีรางวัลโนเบลไพรส์มายอมรับนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เกี่ยวกับว่า healthy aging นะครับ healthy aging เนี่ยคำแปลของท่านก็คือการสูงวัยอย่างมีคุณภาพ คือเราทุกคนรู้กันเลยอยู่แล้วนะครับ สังคมไทยกำลังเข้าสู่เรียกว่าภาวะ aging society นะครับ ก็คือผู้สูงอายุอีกหน่อยเนี่ยจะมีมากกว่าเด็กๆ และวัยคนทำงานจะน้อยลงนะครับ แต่ท่านอยากให้คนเราเนี่ยเมื่อสูงวัยเนี่ยก็อยากให้สิ่งที่คาดหวังที่สุดของคนที่สูงอายุเนี่ยคืออยากให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงจนกระทั่งถึงใกล้วันสุดท้ายของชีวิตนะครับ ก็คือไม่ไม่ให้เราเนี้ยปราศจากโรคร้ายทั้งหลายต่างๆนะครับ ยังคงสามารถดำเนินชีวิตได้ตามใจชอบจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ไม่อยากให้เราทุกคนเนี่ยต้องนอนติดเตียงเป็นผัก ต้องให้คนอื่นมาดูแล เป็นภาระให้กับญาติมิตร คนใกล้ชิด แล้วก็จนกระทั่งถึงเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นไปได้เหรอล่ะครับ ปกติเราก็เรียนรู้กันอยู่แล้วว่าตามเรื่องของสัจธรรมชีวิต ปกติคนเราเนี่ยคือปัจ ใจก็คือมีเรื่องของเกิดแก่เจ็บตาย ท่านก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ว่าคนเราสามารถเกิดแก่แล้วก็ตายได้โดยที่ไม่เจ็บนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีหนังสือแล้วก็งานวิจัยมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกลไกควบคุมความแก่ตัวของเซลล์เรา แล้วก็ทำยังไงให้ให้เราไม่แก่ลง โดยที่ว่าท่านยกตัวอย่างของบทความจากสองท่านด้วยกันหลักๆนะครับ ก็คือจากดอกเตอร์เดวิดซินแคลร์ซึ่งทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็ดอกเตอร์เบรนาร์ดการเรนเต้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ทางด้านเรื่องของ Biology นะครับของ เอ็ม ไอ ที นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยปกติเนี่ยเราจะไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลไปตรวจ check up สุขภาพประจำปี แล้วก็ดูว่าเรามีความเสื่อมว่าจะเป็นโรคใดๆ เช่นเบาหวานหัวใจความดันแล้วเราก็ไปตรวจแพทย์เฉพาะทางทางด้านนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็พบแพทย์ ศาสตร์แผน anti aging เนี่ยเขาเชื่อว่าโรคต่างๆโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาการเสื่อมของโรคชรานะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีใครสามารถนิยามคำว่าโรคชราออกมาได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะกระทบวงกว้างกับเรื่องของประกันชีวิตกับการรักษาต่างๆทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถชะลอเรื่องของความชราชะลอเรื่อง aging ได้โรคต่างๆความเสื่อมถอยมะเร็งเบาหวานหัวใจต่างๆเนี่ยก็จะลดลงนะครับคือเขาพบว่าปกติโรคหัวใจมะเร็งเบาหวานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงขึ้นเช่นในผู้ชายนะครับที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีความเสี่ยงโรคร้ายต่างๆมากกว่าคนอายุน้อยๆ สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ยถึง สาม เท่าตัวในการเป็นมะเร็งเบาหวานหัวใจและถ้าเราชะลอความชราได้ล่ะมันก็น่าสามารถเบรกอาการเหล่านั้นได้นะครับ แล้วอะไรล่ะคือกุญแจสำคัญในการปรับพฤติกรรมสุขภาพอันดับแรกท่านก็พูดเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายมาดูกันนะครับมีกฎเหล็กห้าข้อของ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษา study ยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบแปด นะครับมีการวิจัยในผู้หญิง เจ็ดหมื่นแปดพัน คนแล้วก็ในเรื่องของผู้ชาย สี่หมื่นสี่พัน คนเขาพบว่ากฎเหล็กห้าข้อที่สามารถช่วยยืดชะลอวัยได้ถึง สิบสองถึงสิบสี่ ปีมีอะไรบ้างจดกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพและเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเป็นข้อๆนะครับกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพก็คือกินอาหารที่ไม่มันแล้วก็ไม่หวานมากเกินไปข้อที่สองออกกำลังกายนะครับอย่างน้อย สามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นในทุกๆวัน ข้อที่สามอย่าอ้วนนะครับโดยให้คีปให้ดัชนีมวลกายของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า แล้วรู้ได้ยังไงดัชนีมวลกายหาได้ยังไงก็คือค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยสามารถเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองนะครับก็คือดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ เนี่ยควรจะอยู่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า เท่านั้นเดี๋ยวลองไปวัดดูกันนะครับข้อที่สี่สามารถดื่มไวน์ได้แต่พอดีนะครับไม่ควรจะเกิน หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับข้อที่ห้าห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดนี่คือกฎเหล็กห้าข้อนะครับที่มหา Harvard เนี่ยสรุปว่ามันเป็น five healthy habits to live นะครับ ดร.ศุภวุฒินะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เพียงพอนะครับ ท่านก็เลยบอกว่าให้อีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือการนอนหลับให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืนนะครับ โดยนอนหลับลึกหรือว่า อาร์ อี เอ็ม เนี่ยอย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีก็จะลดความเสื่อมของสมองนะครับ ครับ ที่หมอกล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเป็นกฎเหล็ก ห้า ข้อ เริ่มต้นของบทที่สองของหนังสือเล่มนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยภายในหนังสือเนี่ยก็จะมาลงดีเทลในแต่ละบทว่ากินอย่างไร ออกกำลังกายอย่างไร นอนอย่างไร และมีอาหารเสริมอะไรที่จะช่วยให้เราชะลอวัยเด็กลงเป็นอายุวัฒนะให้ไม่แก่ได้บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันในต่อไปนะครับ วันนี้ DSclinic Podcast ขอขอบคุณครับ ติดตามกันต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ